けてみろ。絶技。
มาครับ <laughs> สวัสดีรอบสองนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแปดประกายแสง NuTTy นะฮะ ไม่น่ารีบซื้อเลย นี่ฮะ มันมีอันนี้มาฮะ จำกัดเวลานี่ฮะ 2003 แล้วมันได้ อุปกรณ์นักบวชนะฮะ จะได้โจมตีความเร็วนะฮะ คือผมอยากได้โจมตีความเร็วมากเลยตอนเนี้ย คือของผมเนี่ยมีเซนนักบวช2อัน แล้วเกิดได้โจมตีความเร็วอีกนี่คือแบบ สวยเลยฮะ คือต้องจัด <laughs> จริงๆ ไปลุ้นกับผมกันนะฮะ คือ โอ้ยทำไมไม่มาดูอันนี้ก่อนนะ แล้วก็ได้ตั๋ว supply อัพดาว40 ซึ่งผมอยากได้มันอยู่แล้วนะ ผมก็เลยมองว่ามันก็คุ้มไป คืนกำไรให้กับลูกค้า ไป รับชมกัน อ๋อมาแล้ว คือผมลุ้นมากเลย อยากให้ได้เป็นเสื้อไม่ก็ อะไรนะ เข็มขัดปะ นะ เดี๋ยวไปเปิดนี่ฮะ สุ่มอุปกรณ์นักบวชสีส้ม1ชิ้น status โจมตีความเร็วฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่อยากได้มากๆฮะ ดูนี่ฮะ อันนี้อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหมวกอะหมวกกับเสื้อ นะ ขอกำลังใจนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ฮะ ไปฮะ ไปฮะ ไป รองเท้าซ้ำ ไม่เป็นไร เรายังให้แฟลชได้นะ โอเค โห ด้วยรองเท้าเนี่ย เซ็งเลย เดี๋ยวสถานี supply เดี๋ยวเจอกัน คลิปของ หน้ากากหวานนะฮะ โอเค
俺に
ตอนนี้
怪人駆除の依頼
ก็น่าจะ
している。
เดี๋ยวตอนหน้ากากหวานมาคือน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะฮะ
暇。
ต้องเตรียมเพชรไว้พอสมควรเลยในการรีค่า status ต่างๆนะฮะ
今日の俺は
ก็จีนอสก็ไม่ต้องใช้ความเร็วแล้ว
昨日より
พัดก็ไม่ต้องใช้ความเร็วแล้ว โอนของมาให้
俺に普段から怪人駆除の依頼
แฟลช ให้มันเป็นเหมือนเดิม แล้วก็
暇。
เอาของจีนอสไม่ใช่ของจีนอส ของหน้ากากหวานก็จะเป็นนี่ฮะ พวกเซตนักบวชนะ ผมเตรียมของไว้แล้วล่ะ ก็ รอดูคลิปหน้าฮะ ตอนนี้ก็ไส้แห้งกันไปฮะ ก็ จ่ายไปหมดแล้วนะ รายได้ YouTube ผมเกินแล้วด้วย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะฮะ ก็ สนับสนุนผมนะครับ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กับคลิปนี้นะฮะ มาดูชิงชัยกิวกันนะฮะ ดูความเร็วของกิวผมนะ อันนี้จะ9 โมงแล้ว นับถอยหลังไปพร้อมกัน ถ้าเจอกิว ถ้าเจอกิวเล็กนี่คือแบบไปไวมากฮะ ไปฮะไวฮะความไว ไวจริงฮะ ไม่ทัน ไม่ทันหรอกฮะ ไม่มีทางทันกิวผมเลย <laughs> มา เรากดข้ามไปอย่างรวดเร็วนะ โอ้ย โอเคต้องใช้ทีมลองเก็บแต้ม เพื่อความรวดเร็วนะไป เพิ่ม ไปฮะทำลายได้ไปต่อฮะ นี่เห็นตัวอะไรปุ๊บใส่เลยฮะ ความไว ความไวในเกมอย่างเดียวไม่พอต้องไวในชีวิตจริงเนี่ย
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ไปฮะกดข้ามฮะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ ไวฮะเนี่ย <laughs> ผมลาช็อตสอง นี้ครบแล้วยึดเลยฮะ แล้วปล่อยให้เขาตีกันไป เดี๋ยวอันนี้จะเสร็จแล้วแล้วก็มานี้ต่อ ดูความไว นี่ผ่านไปไม่กี่นาทีนะ นี่ฮะมาฮะ ไปฮะเราตีทีมใหญ่เลย ใช้ทีมใหญ่ตีเลยฮะ อันนี้มันมีไม่ย่อท้อนะลองดูว่า จะได้ดีขนาดไหน
不愉快消えて。
ลึบ ไปที่8,200,000ลุงไล่โจมตีไประเบิดปุ๊บ โอเคแล้วก็แฟลช
受けてみろ。
ไปครับ แต่ไม่ใช่สแลนปึ๊บ4,200,000ตีน้อยนะปิดงาน ปุ๊บ มีไม่ย่อท้อมีไม่ย่อท้อโอเค มาเพราะว่าแมน จัดไป วับ เรียบร้อย ขับไล่สำเร็จอีก40แต้ม บึ้ม โอเคตอนนี้ มี120นะ มาเราไปจัดทีมใหญ่เขาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวทีมลองไปสู้ให้มันได้200แต้มพอ คิวผมก็จะประมาณนี้ เนาะ
不愉快
นะฟูยุไคไปบลับ 7,900,000แล้วก็ยุงไล่โจมตีปุ๊บระเบิดแฟลชปุ๊บ
受けてみろ。
แฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงปุ๊บ ยุงไล่โจมตีโป๊ะระเบิดปุ๊บ จีนอสปิดงานไหม บึ้ม แต่ไม่เอาทอนนิดหน่อยโอเค อีก40แต้ม จบฮะ เสร็จแล้ว160นะตอนนี้ของผม ก็เอาทีมลองไปตีได้นะ เดี๋ยวเอาทีมไก่กา ไปตี เพื่อเก็บแต้ม ก็จะประมาณนี้ ทุกคนก็จะ บังคับไปอยู่ที่200แต้มทุกคนนะ เนี่ย แค่เนี้ย <laughs> จบแล้วฮะชิงชัยกิวไป Don't destroy ต้องรีบห้ามไว้ก่อนเลย ไม่งั้นมันตายไวแล้วมันไม่มีใครมาเก็บเลย มันจะเก็บแต้มไม่ได้นะ เนี่ยเราก็จะเอาทีมรองไปลงกับ ทีม14ล้านอันนี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้ จบอย่างรวดเร็ว <laughs> ชิงชัยกิวแล้วเขาก็ไม่มาตีพวกเราแน่นอน นะ เดี๋ยวดูนะ เข้าไปฟาร์มก็จะเป็นทีมรองปุ๊บ มีคนตีละ ตอนเดสทอยทุกคนก็จะไม่กล้าตี ทุกคนก็จะไม่กล้าฆ่านะ โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ พาไปดูอันนี้ ผมปรับของแล้วนะ
どうかしら。
ทัศมากิของผมตอนนี้ก็คือใส่ของหน้ากากหวานแล้วนะ นี่คือจะเป็นของหน้ากากหวานในอนาคตนะ เดี๋ยวอัพดาวกัน จัดหนักกันไปเลย ความเร็ว
今日の俺。
ก็จะได้
もういいって言ってる。
นี่ฮะ อันนี้800ใช่ไหมฮะ การ์ดบัฟก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นความเร็ว ก็อยากให้ได้ 1,000 เหมือนกัน แล้วก็ส่วนแฟลชประกายแสงตอนนี้เสร็จเริ่มกลับมาแล้ว
俺には普段から害虫駆除の
ที่กางเกงยังเป็นสีม่วงอยู่เพราะว่า นี่ฮะ กางเกงต้องเอาไปให้ หน้ากากหวานนะฮะ
俺には普段から害虫駆除の
เดี๋ยวหา สีทองมา
殺到
แทนที่ให้ได้เนี่ย
暇なお前と一緒にするな。
ของกลับมาแล้ว ก็จะประมาณนี้ อันนี้ที่เพิ่งเปิดได้ ไป
俺には普段俺に
อันนี้สีทอง
今日
ประมาณนี้สวยงาม
新主体の新世界。
ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ